กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะตามที่เรียนให้ทราบนะคะในช่วงนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมมาติดตามการลงทุนในธุรกิจไวน์ที่สามารถทำได้ในหลากหลายรูปแบบสืบเนื่องจากไวน์เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่บ่งบอกทั้งสังคมวัฒนธรรมและศิลปะได้ด้วยนอกเหนือจากนี้นะคะเราจะเห็นว่าไวน์จะเป็นตัวบ่งบอกถึงรสนิยมและสถานะทางสังคมได้เพราะฉะนั้นก็จะมีไวน์หลากหลายยี่ห้อที่มีราคาเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องมูลค่าที่เพิ่มสูงขึ้นนี้เองค่ะทำให้หลายคนสนใจในการลงทุนในธุรกิจไวน์นะคะยกตัวอย่างเช่นในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดธุรกิจหลายธุรกิจทีเดียวที่ประสบปัญหาและเกิดภาวะซบเซาแต่ปรากฏว่าราคาไวน์บางยี่ห้อมีราคาที่เพิ่มสูงขึ้นถึงร้อยละสามร้อยไปติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้จากหลักสูตรสุนทรียศาสตร์และศิลป์สำหรับผู้บริหารระดับสูงหรือ Aesthetic Top Art เอ ที เอ รุ่นที่สองด้วยกันค่ะ
ไวน์เป็นเครื่องดื่มที่บ่งบอกถึงเรื่องราวสังคม วัฒนธรรม และมีความเป็นศิลปะ อีกรูปแบบหนึ่งความนิยมดื่มไวน์ยังบ่งบอกถึงรสนิยม สถานะทางสังคมทำให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น สามารถลงทุนในธุรกิจไวน์ได้หลากหลายรูปแบบ ยิ่งในช่วงเกิดสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจ หรือวิกฤตโควิด ธุรกิจอื่นอาจจะซบเซา แต่ธุรกิจไวน์กลับมีราคาเพิ่มขึ้นถึงร้อยละสามร้อย Fine Wine Investment เป็นหัวข้อการบรรยายของคุณชวนนท์รัตกุล กูรูนักชิมอาหารระดับโลก ที่มีการบอกเล่าประสบการณ์ และให้ความรู้เกี่ยวกับการลงทุนไวน์ที่มีมูลค่าให้กับผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรสุนทรียศาสตร์และศิลป์สำหรับผู้บริหารระดับสูง หรือ Aesthetic Top Art เอ ที เอ รุ่นที่สอง โดยกล่าวว่าไวน์เป็นศิลปะอย่างหนึ่ง เหมือนกับการวาดภาพที่เราควรต้องรู้ว่าใครเป็นคนวาดยกตัวอย่าง winemaker ที่มีชื่อเสียง ได้แก่อัลเบิร์ต เดไวเลน เฮนรี่ จาแย และมาดามเลอลูบิสเลอลัว ที่ตอนนี้มีอายุเกือบ เก้าสิบ ปี ทำไวน์ขวดละ หนึ่งล้านห้าแสนบาท ไวน์มีกระแสความนิยมที่มีราคาเพิ่มขึ้นได้ เพราะไวน์เป็นเครื่องดื่ม คือวัฒนธรรมสังคม ไวน์มีความเป็นศิลปะ เพราะการทำไวน์มีเรื่องราว และเป็นสินทรัพย์ที่สามารถลงทุนซื้อขายได้จริง มีราคาตลาด มี supply limited เหมือนกับการสะสมรูปภาพ จิวเวลรี่ และนาฬิกา มีเศรษฐีชาวไต้หวันที่ชื่อปีเอแลง เป็นคนที่ชอบทำอาหารและสะสมไวน์ เพราะชอบในเรื่องราวบอกว่าไวน์ต่างจากศิลปะ เนื่องจากสามารถดื่มและอยู่กับมันได้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือเวลาดื่มไวน์ เราต้องจินตนาการรสชาติ กลิ่น และทำให้คิดสร้างสรรค์ได้มากขึ้น ไวน์มีข้อดีคือการลงทุนใน fine wine จากสถิติพบว่าตลาดไวน์มีกำไรต่อเนื่อง สามสิบ ปี และในช่วงเกิดสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า ราคาไวน์เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ สาม ร้อย ทั้งที่เศรษฐกิจไม่ดี ดังนั้นไวน์จึงสามารถลงทุนในตลาดที่ผันผวนได้ และมีระยะเวลาในการจัดเก็บได้หลายสิบปี จึงสร้างมูลค่าให้กับตัวเอง และมีตลาดรองรับ แต่การเปลี่ยนแปลงต่างๆ เช่นสภาพอากาศ ทำให้ผลผลิตไวน์ลดน้อยลง ขณะที่จีนซึ่งมีประชากรหลายร้อยล้านคน ต่างก็หันมาดื่มไวน์ เช่นเดียวกับงานศิลปะ ทำให้ในจีนมีราคาสูงมาก ไฟไวน์หรือการลงทุนในไวน์ไม่ได้มีทั่วไป และมีไม่ถึงร้อยละหนึ่งของโลก การ trading มีตลาดใหญ่ที่สุดของโลกอยู่ที่ลอนดอน ส่วนราคาของไวน์แพงถึง สองแสน ปอนด์ ไวน์บางตัวราคาขึ้นไปถึง สิบ กว่าล้าน ในช่วงปี สองพัน เช่นเดียวกันกับช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ถือเป็นช่วงขาขึ้นของไวน์ก็ว่าได้สำหรับปี สองพันยี่สิบสอง ธุรกิจไวน์เติบโตช้าๆ ประมาณร้อยละ เก้าจุดสองสี่ และที่เติบโตได้ดีมากๆ นั่นคือแชมเปญกว่าร้อยละ สามสิบสี่ เนื่องจากมีคนนิยมดื่มมากขึ้น แต่วัตถุดิบที่ใช้ผลิตกลับน้อยลงจากปัจจัยสภาพอากาศ ในช่วงสถานการณ์โควิดกับปีที่แล้ว ผู้ที่ซื้อแชมเปญมากที่สุดคือสายการบินกาตาร์แอร์เวย์และสายการบินเอมิเรตส์ที่เสิร์ฟแชมเปญแพงๆให้กับลูกค้า จึงซื้อตอนราคาไม่แพงและเก็บไว้ ทำให้ตลาดโลกแชมเปญมีราคาที่สูงขึ้น หากต้องการลงทุนไวน์สามารถลงทุนในกองทุนทั้งในยุโรปและเอเชีย หรือลงทุนในตลาดหุ้นไวน์ที่มีสภาพคล่อง และอาจลงทุนด้วยการซื้อเก็บไว้เป็นขวดขาย แต่หากมีงบประมาณจำนวนมากอาจซื้อไร่ไวน์ได้เหมือนกับคนจีน ที่มีการลงทุนซื้อไร่ไวน์ที่เมืองเบอร์กันดี ทางทิศตะวันออกของฝรั่งเศส แล้วหา winemaker ที่เก่งมาผลิต โดยจ่ายไวน์เป็นค่าตอบแทน ปรากฏว่าในปี สองพันสิบเจ็ด ไวน์จากไร่นี้มีราคาขวดละประมาณแสนบาท แต่ปัจจุบันมีราคา สี่แสน บาท ซึ่งผู้ลงทุนก็คุ้มค่า เมื่อบวกรวมกับราคาที่ดินไร่ไวน์ที่เพิ่มขึ้นอีกร้อยละสี่ร้อย ส่วนตัวกำหนดให้ไวน์มีราคาประกอบด้วยปัจจัย เช่นสภาพอากาศของไร่ไวน์ในแต่ละปี และการควบคุมกระบวนการผลิตถ้าไวน์ที่ดีมีน้อย ราคาไวน์จะสูง ไวน์ที่ดีเป็นไวน์ที่ไม่ชอบการเคลื่อนไหว สั่นสะเทือน ไม่ขยับขวดไวน์ไปไหน ไม่ชอบแสงแดด ไม่ชอบการขึ้นลงของอุณหภูมิ การเก็บไวน์จึงมีต้นทุน และจะมีความสุขมากกว่าการลงทุน คือการได้แบ่งปันไวน์ดื่มกับเพื่อน สำหรับหลักสูตรสุนทรียศาสตร์และศิลป์สำหรับผู้บริหารระดับสูง หรือ Aesthetic Top Art เอ ที เอ เป็นหลักสูตรที่เกิดจากความร่วมมือของสมาคมสุนทรียศาสตร์และศิลป์กับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเชื่อมโยงองค์ความรู้จากศักยภาพของสองสถาบัน มุ่งสร้างความเข้าใจเชิงลึกด้านสุนทรียศาสตร์และศิลป์ที่สร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจและสังคม โดยมีผู้บริหารระดับสูงจากภาครัฐ เอกชน และนักวิชาการศึกษาเรียนรู้ร่วมกัน
คุณผู้ชมคะเรายังมีสาระดีๆจากหลักสูตรสุนทรียศาสตร์และศิลป์สำหรับผู้บริหารระดับสูง หรือ Aesthetic Top Art เอ ที เอ รุ่นที่สอง มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเป็นประจำอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์ และคุณผู้ชมก็สามารถนำเอาเรื่องราวเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วค่ะ คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารสาระดีๆแบบนี้ได้เป็นประจำในรายการคนหลังข่าวที่มีหลากหลายแพลตฟอร์มทั้ง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ส่วนหน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ก็พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที วันนี้นัทและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ